ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่1ตอน balance มากค่ะ ฮึ โอ๊ยโอ๊ยเสียงร้องโอดโอย ดังตามเสียงโครมมาทันทีก่อนจะมีเสียงหัวเราะแทรกขึ้น ฮ่าฮ่าลงไปทำอะไรข้างล่างอะเจ๊จับกบเหรอ หรือว่าแอบกินขนมใต้โต๊ะ คนว่ายื่นหน้าทะเลนเข้ามาล้อเลียนเจ๊ใหญ่นั่งลูบก้นส่งค้อนประหลับประเหลือกตอบกลับพร้อมกับยื่นมือให้ช่วยดึง ช่วยดึงกันก่อนหัวเราะอยู่ได้เด็กหนุ่มยังหัวเราะต่ออีกครู่ใหญ่ปาดน้ำตาจากสองแก้มแดงระเรื่อ แล้วค่อยส่งมือช่วยดึงร่างมหึมาของเจ๊ขาใหญ่แต่รากฐานไม่มั่นคงจนต้องล้มลงไปกลิ้งบนพื้นหลับในเหรอเจ๊ไม่ไหวนะเนี่ย ไม่เคยได้ยินคำขวัญที่เขารณรงค์กันเหรอ ง่วงไม่ขับ ฉันไม่ได้ขับย่ะกำลังคีโอทีอยู่ไม่เห็นเหรอคนถูกแซวกระแอมแก้เกอชี้นิ้วไปบนหน้าจอที่กำลังแสดงข้อมูลหุยหุยยิ่งน่ากลัวนี่ชั่วโมงโอทีของผมหายไปบ้างป่ะเนี่ย เจ้าตัวทำท่ากระโชกหน้ามาดูแต่กลับถูกผลักจนกระเด็นไม่เผือกค่ะลูกไม่เห็นเหรอว่าทำเงินเดือนเป็นความลับอุตส่าห์ใส่แผ่นกั้นกรองหน้าจอไว้แล้วยังจะมาเผือกอีกพูดจบนิ้วเรียวก็รัวบนแป้นพิมพ์อย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบเสียงเคาะถี่ระรัวทำเอาหัวใจคนข้างๆเต้นกระหน่ำตามผ่านให้หายง่วงงุนทั้งๆที่เป็นบ่ายวันจันทร์เจ๊นี่จิ้มจนแป้นจะพังอยู่แล้วเจ๊จะรีบไปไหน เด็กหนุ่มที่นั่งข้างๆเอ่ยถามพลางปิดปากหาวไปหาพ่องเอ้ยรีบเอาไปส่งสินี่นายก็ตามยิกยิกจนเมียแกคิดว่าเจ๊เป็นกิ๊กแล้วเนี่ย โหเห็นหนังหน้าเจ๊แล้วเมียนายยังจะกล้าคิดอีกหรืออีกฝ่ายเกือบจะเบะปากกรอกตาอยู่แล้วหากไม่ติดว่าต้องกระโดดหลบปากกาที่พุ่งเหลาตรงดิ่งมาใส่ศีรษะไอ้เจี๊ย ถ้าแกว่างมากก็มาช่วยเจนี่โอ้ยไม่เอาอะเจ๊ผมทำโอทีนะครับไม่ใช่ GB General เบเฮ้ยเด็กหนุ่มไอทีรีบยกมือขึ้นปิดปากเมื่อเห็นดวงตาเขียวปัดของเจ๊ใหญ่ไม่ใช่ HR Manager เหมือนเจ๊ เด็กปากเสียรีบแก้ต่างทันที ด้วยกลัวว่าจะถูกเจ๊ใหญ่กระโดดถีบก้านคอหัก พอพอ แกอย่าพูดชื่อตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคลที่ไม่มีลูกน้อง ไม่รู้จะตั้งมาทำห่าอะไร เจ๊ใหญ่โบกมือ แล้วรีบหันไปคีโอทีต่อ แล้วเมื่อกี้ เจ๊ฝันอะไร เห็นกรีดร้องซะ ดูดิ ขนแขนยัง stand up อยู่เลยเนี่ย เด็กหนุ่มไอทียื่นแขนออกมาประกอบท่าทาง ลัลลินีนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง เธอฝันประหลาด ฝันเห็นกองทัพทหารกำลังสู้รบกันอย่างดุเดือด แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทั้งๆที่ตั้งแต่แรก เริ่มกองทัพในชุดเกราะสีทอง เสียเปรียบอย่างน่าอนาถ แต่หัวใจของเธอกลับเจ็บปวด ตลอดการสู้รบก็เอาใจช่วยพวกเขา โดยเฉพาะแม่ทัพหนุ่มผู้แสนสง่างาม ภายใต้หน้ากากสีทองผู้นั้น สงสัยช่วงนี้จะติดซีรีส์จีนมากไป เธอสลัดศีรษะเมื่อคิดถึงซีรีส์จีนที่ติดอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะบทที่พระเอกเป็นแม่ทัพสวรรค์ต่อสู้กับเผ่ามารเหมือนในความฝัน จนต้องย้อนดูหลายต่อหลายรอบ สรุปเจ๊ฝันถึงเลขเด็ดไหม เนี่ย ร้องซะดัง เลขต้องโดนชัวร์ๆไม่ใช่ย่ะ เจ๊แค่ฝันเห็นแม่ทัพโดนแทงข้างหลัง เจ๊ใหญ่ตอบปัดๆทว่ามือยังคงไม่หยุดงาน เฮ้ย เด็กหนุ่มไอทีร้องเสียงดัง ก่อนจะเยี่ยมหน้าทะเล้นเข้ามาใกล้ แม่ทัพของเจ๊เป็นฝ่ายรับหรือ ปกติคนเป็นแม่ทัพเขาต้องรุกสิเจ๊ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรับ แต่ เวลาไปฟิตเนส ก็เห็นพวกหุ่นล่ำบึกกล้ามปูทั้งนั้น ผมยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกว่าเป็นรับ ถ้าเพื่อนไม่บอก เดี๋ยวเดี๋ยว รับรุกอะไรของแกวะ เจ๊ใหญ่ย่นคิ้ว ไม่เข้าใจ โอ้ยเจ๊ นี่ไม่อ่านนิยายวายเหรอ ไอ้บ้า แทง ฉันหมายถึงโดนมีดแทงปักหลังน่ะ เธอทำท่าประกอบ ไม่ใช่โดนฟันในความหมายนั้นย่ะ เฮ้ย เจ๊ ตาโหลเลย ตีนกาขึ้นแล้ว ทำงานหนักไปปะเนี่ย เป็นเจ๊นี่เหนื่อยเนาะ รุ่นน้องไม่ได้สนใจเนื้อหา และท่าทางประกอบ เมื่อเห็นใบหน้าอิดโรย ของเจ๊ใหญ่ใกล้ๆ ผมว่าวันนี้เจ๊ดูเพลียๆนะ เมื่อวานวันอาทิตย์ ปกติเจ๊นอนอืดอยู่บ้านนี่ ลลินีปลายตามองเด็กหนุ่มข้างๆ ที่รู้เรื่องชาวบ้านดีกว่าเรื่องของตัวเอง เสมอ เธอยอมรับก็ได้ว่า สาวโสดวัย30ชีวิตวันหยุด มันก็ต้องนอนเกาตูด ดูซีรีส์ อ่านนิยายอยู่กับบ้าน แต่เมื่อวานเป็นวันพิเศษ ซึ่งเธอคงไม่มีทางลืมเลือนไปชั่วชีวิต เพราะเป็นวันที่เธอเกือบจะได้เจอคู่แท้ ที่สวรรค์สร้าง ฟ้าประทานมาให้ แต่ก็ได้แค่เกือบนั่นแหละ เพลียๆ วันก่อนไปโรงพยาบาลมา นี่หน้าฉันซีดมากเลยเหรอ คนไม่ค่อยใส่ใจตัวเอง ดึงกระจกใต้โต๊ะออกมาส่องซ้ายที ขวาที ถึงหน้าตาไม่จัดว่าดีมาก แต่แก้มก็ยังพอมีสีเลือดฝาด จากบรัชออนให้พอกล้ำแกล้ม กับสองตาเรียวรี ที่บัดนี้มีเส้นหนา ของอายไลเนอร์ กรีดทับ อ้าว ป่วยก็ลาดิเจ๊ นี่ตั้งใจจะเอาโล่คนดีสีออฟฟิศหรือไง คนโดนประชด กัดริมฝีปากแน่น ใครจะอยากได้ชามข้าวหมา นั่นแหละ เขาเรียกอะไรนะ อ๋อ ถ้วยประกาศเกียรติคุณมาวางไว้รกบ้าน หากลาแล้วไม่โดนหักเงิน ป่านนี้ร่างพังๆของเธอคงนอนแบบอยู่บนที่นอน ไม่มีทางยอมฝืนสังขาร ลากกายหยาบมาถึงที่ทำงานแน่ๆ ลัลลินีเงยหน้ามองก้อนเมฆสีดำทะมึน ท้องฟ้ามืด มีเพียงสายฟ้าแลบ แปรปราบ เธอยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา แล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ร่างกายปวดเมื่อย สมองเหนื่อยล้า ราวกับว่าเป็นวันหยุดสุดท้ายของสัปดาห์ ทั้งๆที่เพิ่งจะเริ่มเข้าสัปดาห์ใหม่ ร่างสูงเกินสตรีไทย ไปไกลโข กระชับสายกระเป๋า เตรียมออกวิ่ง ไปยังป้ายรถเมล์ประจำทาง เมื่อนาฬิกาบอกเวลา 5 ทุ่มครึ่ง หากเป็นคนอื่น คงจะไม่เหลือแรงให้วิ่งอีกแล้ว ถ้าต้องเผชิญศึกมาทั้งวัน มีผู้หญิงวัย 30 คนไหน ในโลกบ้าง จะไม่เหน็ดเหนื่อย เช่นที่เธอเป็นอยู่ทุกวันนี้ เมื่อบิดาผู้เป็นเสาหลักของบ้าน มาด่วนจากไป ลัลลินีจึงต้องเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนชั้นมัธยมปลาย เพราะลำพังรายได้ขายข้าวแกง ของมารดาก็แทบจะไม่พอเลี้ยงปาก เลี้ยงท้อง ไหนจะต้องหาค่าเล่าเรียน ส่งน้องชายอีก จบมาทำงานก็รับตำแหน่ง พนักงานฝ่ายบุคคล ทำได้ที่ละ 2-3 ปี พอมีประสบการณ์ก็ย้ายบริษัท เพื่ออัพเงินเดือน จนมาถึงบริษัทสุดท้าย ที่เธอโดนหลอก คนสัมภาษณ์เธอคืออดีตหัวหน้าฝ่ายบุคคล เธอยังจำคำพูดในวันนั้นได้ดี ที่นี่กำลังจะขยายแผนกฝ่ายบุคคล พี่อยากให้น้องมาทำงานด้วยจริงๆค่ะ มาร่วมสร้างทีมด้วยกันกับพี่นะคะ แผนกเราไม่มีโอที เพราะเราทำงานตามสโลแกน Work Life Balance หมดเวลางานแล้วก็ควรจะใช้ชีวิตกับครอบครัว ค่ะ ตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยได้กลับก่อน 2 ทุ่มเลยสักครั้ง แถมเข้ามาไม่ถึงเดือน หัวหน้าคนเก่าก็ชิงลาออกทันที ไหนครับพี่ ทีมที่เราจะสร้างด้วยกัน รับหนูเข้ามาเป็นทายาทอสูร แล้วพี่ก็เปิดตูดไปเลยนะคะ เยี่ยมจริงๆ คุณหลอกดาว แต่เธอเองก็ผิด ไม่ทันดูหน้าดูหลังให้ดี ก็ตกปากรับงาน ใครจะไปคิดว่าทั้งฝ่ายบุคคลจะเหลือเธอทำงานแค่คนเดียว แค่นี้ก็จะช็อกจนแทบจะสลบหงายหลัง แถมงานจิปาถะก็ประดังประเดเข้ามา ทั้งงานบุคคลและงานจัดการทั่วไป ซึ่งไม่มีใครจัดการได้ ก็ล้วนร่วงใส่หัวเธอ ทำเอาเธอแทบไม่ได้ลืมตาอ้าปาก ตอนกลางวันต้องฝากแม่บ้านซื้อข้าวราดแกง นั่งกินไปทำงานไป ตอนเย็นก็นั่งกินมาม่า เฝ้าจอคอมพิวเตอร์ ทุกแผนกมีโอทีกันทั่วหน้า ยกเว้นแผนกของเธอ ทำงานหามรุ่ง หามค่ำ ยังไม่ได้เงินเพิ่มสักบาท ขอนายเพิ่มคนก็ถูกเมินแล้วเมินอีก เหนื่อยสายตัวแทบขาด จนอยากจะฆ่าตัวตาย ด้วยการปีนขึ้นไปบนกองงาน แล้วกระโดดลงมาบนฐานเงินเดือน ช่องว่างที่ห่างกันขนาดนี้ คงพอจะทำให้ร่างของเธอแหลกสลายกลายเป็นผุยผง สวรรค์ลลินีเงยหน้ามองท้องฟ้า พลางป้องปาก ทำไมถึงใจร้ายกับคนสวยขนาดนี้ ชายชรา หนวดขาวท่าทางสูงส่ง นั่งมองคันช่องเบื้องหน้า ท่ามกลางคันช่องอีกนับพันนับหมื่นอัน เสียงร้องของสตรีผู้นั้น ดังโหยหวน ราวกับต้องการจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม เวลาในโลกมนุษย์กับสวรรค์นั้นต่างกัน ไกลโข เพียงหนึ่งชั่วยามของสวรรค์ชั้นฟ้า ก็เท่ากับ1 ปีในโลกมนุษย์ ตัวเขาเป็นถึงมหาเทพ แห่งสวงสวรรค์ ชีวิตส่วนใหญ่ก็คือ เข้าฌาน ซึ่งชาวสวรรค์มักจะเรียกว่า นั่งหลับ จะทำงานก็ต่อเมื่อต้องนำทัพใหญ่ต่อสู้กับเหล่ามารร้าย ทว่าผ่านมาหลายพันปีหลายหมื่นปี มิมีศึกใหญ่ใด ยิ่งแม่ทัพใหญ่ในกองทัพของเขา นั้นมากความสามารถ มหาเทพจึงแทบไม่ได้จับดาบ ในเมื่อว่างแสนว่าง จนไม่รู้จะทำสิ่งใด จนนึกครึ้มอกครึ้มใจ มานั่งมองคันช่อง กันการที่สะท้อนเรื่องราวของมนุษย์ นับพันหมื่นตรงหน้า ราวกับนั่งชมงิ้วเรื่องหนึ่ง บางอันแสดงฉากสู้รบ ขณะที่บางอันเป็นภาพของตึกสูง หลายสิบชั้น บนท้องฟ้ามีเครื่องบิน ร่อนไปร่อนมามากมาย แตกต่างจากบางอันที่แสดงให้เห็นถึงขบวนม้าศึก เหล่าทหารสวมชุดเกราะ ถือโล่ควงดาบ สายตาของเขาเหลือบไปมองคันช่องที่อยู่ริมสุด สามสตรีสครานโฉม ซึ่งว่างงานนักหนา กำลังต่อล้อต่อเถียงกัน คารวะท่านมหาเทพพะยะค่ะ น้ำเสียงแสดงความเคารพ เอ่ยขึ้น เมื่อหันกลับไปมองจึงเห็นร่างผอม ในชุดสีน้ำเงินเข้ม คุกเข่าอยู่บนพื้น เทพซือมิ่ง ลุกขึ้นเถอะ เขาเพียงโบกมือ แล้วหันไปสนใจสิ่งตรงหน้า เทพชะตาเหลือบมองท่านมหาเทพผู้อยู่เหนือเทพทั้งปวงจ้องมองคันฉ่องเบื้องหน้าเป็นที่รู้กันว่าท่านมหาเทพนั้นแสนว่าง วันๆมิทำการงานใดเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากเป็นที่ปรึกษากองทัพสวรรค์และงานรบทัพจับศึกซึ่งจะมีงานแค่ยามออกศึก กระทั่งศึกเล็กใหญ่ทั่วไปก็หาได้ขนามือแม่ทัพใหญ่ของพระองค์ดังนั้นท่านมหาเทพจึงมักนั่งเข้าฌานมากกว่าออกมาวุ่นวายบนโลกมนุษย์มีปัญหาหรือพะยะค่ะ ไม่น้ำเสียงเฉยชาตอบกลับทว่าดวงตายังจดจ้องภาพเบื้องหน้าเทพซือมิ่งย่นคิ้วในเมื่อไม่มีปัญหาแล้วเหตุใดท่านมหาเทพจึงให้ความสนใจนักแม้คิดว่าจะเป็นการละลาบละล้วงแต่ในเมื่อหนอนแห่งความอยากรู้ชอนไชอยู่ในท้องผู้ใดจะฝืนทนต่อความคันได้เมื่อท่านมหาเทพไม่ได้เหลือบแลเขาหันมองซ้ายขวาก็ไร้เงาผู้คนจึงถือโอกาสแอบเสียกิริยาชะโงกหน้าไปมอง หมายเหตุค่ะเทพซือมิ่งวงเล็บซือมิ่งชิงชวินเป็นเทพดาราซือมิ่งหรือเทพชะตาเป็นเทพผู้ลิขิตชะตาเหล่ามนุษย์ที่มีหน้าที่เขียนสมุดบันทึกชะตา ลิขิตการเกิดของสรรพสิ่ง ครืดครืด ครืดครืดเสียงโทรศัพท์รุ่นเก่าสั่นประท้วงลลินีล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าใบใหญ่หรือที่เจ้าเด็กไอทีโต๊ะข้างๆค่อนขอดว่าเป็นถุงกระสอบควานหาอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนรุ่นดึกดำบรรพ์ออกมาดูเมื่อเห็นชื่อโชว์ที่หน้าจอก็แทบอยากจะปาทิ้ง 5 ทุ่มครึ่งถ้าไม่เร่งด่วนจริงๆคนปกติที่ไหนจะโทรมาเธอถอนหายใจกรอกตากัดฟันแล้วกดรับค่ะหลินเหรอป้าแกมั้งเธอคิดค่อนขอดในใจค่ะพี่หลินพอดีพี่เพิ่งนึกได้ว่า พี่แกก็เพิ่งนึกได้ทั้งชาติปะวะเจ๊หลินได้แต่นึกสรรเสริญเจริญพรอีกฝ่ายอย่างดุเดือดพรุ่งนี้มีงานด่วนแทรกตอนเช้านิดนึงหลินช่วยเช็คชื่อตำแหน่งของพนักงานแผนกคัดเลือกสินค้าที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่และเช็คชื่อพนักงานที่ได้รับการโปรโมทไปในไฟล์โปรโมชั่นที่ยังไม่ได้อัปเดตเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่ออีกทีว่ามีตกหล่นอีกไหมแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดนะพรุ่งนี้มาเริ่มกันใหม่พี่รบกวนน้องหลินแค่นี้นะครับ อีกฝ่ายวางสายไปแล้วขณะที่เธอยืนตากฝนนับถึง10พ่อง ไม่เป็นไร ไม่รีบ แล้วคุณมึงจะโทรมา 5 ทุ่มครึ่ง ให้คนเขากังวลเพื่อ ลัลลินีถอนหายใจฟืดฟาดด้วยความหงุดหงิด หัวหน้าธุรการชายวัย 40 ปีที่ขี้กังวล จะทำอะไรเป็นต้องโทรมาถามทุกครั้ง จนเธอเผลอนึกเล่นๆว่า หากได้รู้จักกันก่อนอีกฝ่ายแต่งงาน ตอนเข้าหอ พ่อคุณจะโทรมาถามเธอไหมนะ หลิน พี่ควรแก้ผ้าตัวเอง <laughs> หรือแก้ผ้าเมียก่อน พี่ควรนั่งซ้าย หรือขวา พี่กลัวเมียจะ โอ๊ย สารพัดเรื่องที่คนธรรมดาไม่กังวล แต่ฝ่ายหัวหน้าธุรการกลับคิดว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เวลาประชุมทีไร เธอมักจะนึกประโยคนี้ในใจเสมอ อย่า อย่า พี่คะอย่าสบตาหนู อย่ามีงานที่ยังไม่รู้ จะโยนให้แผนกไหนรับผิดชอบ หัวหน้าฝ่ายธุรการก็มักจะพยายามสบสายตากับเธอเสียทุกครั้ง ชีวิตหากเผลอไปสบตากับเขาเมื่อไหร่ ก็เท่ากับเอวัง งานนั้นหล่นใส่หัวทันที ถ้าถึงเวลาลาออก เธอจะร้องเพลงใส่อีกฝ่าย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
อดทน หลิน เธอต้องอดทน เหนื่อยสายตัวแทบขาด คติประจำใจที่เธอยึดมั่น ปลิวหายไปตั้งแต่เริ่มทำงาน Work Life Balance โธ่ 5 ทุ่มครึ่งยังไม่ได้กลับบ้าน balance มากค่ะ นึกนึกแล้วอยากจะลาตาย แต่ชีวิตคนเรายังมีค่า ค่าผ่อนคอนโดมิเนียม ค่าเทอมน้อง ค่าโทรศัพท์ ค่าใช้จ่ายของมารดา ค่าจิปาถะอีกมากมายก่ายกอง เฮ้อ เงินเดือนน้อย เหมือนเงินทอน เธอได้แต่ถอนหายใจ คิดจะพัก คิดถึง ภาระค่ะ จบตอนที่ 1 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ